นี่ก็นะครับ สวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานพี่น้องนะครับ มีลูกค้ารายใหญ่มาเหมาสวนเลยนะครับ อย่างละจักร้อยอ้วน อันนี้เพิ่นสิเอาไปลงไปพัทยานะครับ ลุงจินพี่น้องนะครับ อย่างละ 100 คะน้าเฮาไม่ใบนะ <laughs> นะครับพี่น้องนี่ กวางตุ้งบ่ได้แพ็คกันบ่ กวางตุ้งเราเท่าไหร่ ของบักชาตินำเด้ ของชาติ
200
เออ ของชาติ 200
หาถุงอยู่ว่าท่านมีถุงน่ะ
เดี๋ยวอันต้องไปตลาดแล้วมื้ออื่น มันต้องเขียนไม่ได้นำ ผักหอมผักชีนะครับ พี่น้องเด้อ นะครับ นี่นะครับ หลายอย่าง คะน้างามๆ กวางตุ้ง แม่นใบคือออกหลายแท้ เสียดายใบเนาะ ผัดได้อยู่เด่นนะ <laughs> นะครับพี่น้อง ซุมหนึ่งกำลังปลูกหอมอยู่ บักยาวเลยนะครับ หมู่บ้านกับผักชีตูโหระพา แล้วก็ว่านผักชีจีนนะครับนี่ ผักชีจีนจะไปพัทยาแล้วนะครับ ของเราผู้หลังฮอดพัทยา ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้นะครับพี่น้องนะครับ